ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพโหมดกลางคืนนะคะก็คือ Expert RAW นะคะ วิธีการใช้ Expert RAW นะคะ มันใช้ง่ายมากค่ะ เราก็แค่กดเข้าไปที่โหมดกล้องนะคะ ปกติ สแกน กดเข้าไปที่โหมดกล้องปกตินะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลื่อนไปค่ะนี่ค่ะ เลื่อนตรงนี้มันจะมีฟังก์ชันนะคะ อื่นๆ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรง Expert RAW นี่นะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ มันสังเกตดูนะคะ ข้างล่างเนี้ย มันก็จะมีในส่วนของตัว สี่ตัวเนี้ย มันจะเหมือนกล้องปกติเลย ตัวนี้ก็คือแทน.6 ก็คือ ultra wide เลนส์ wide เลนส์ tele เลนส์ซูม อันนี้ก็คือ 3x อันนี้ก็คือ 10x นะคะ เวลาเราถ่ายอะค่ะ เราก็ถ่ายปกติเลยค่ะ ก็คือตัวนี้ที่มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเซ็นเซอร์จับให้เราดูว่าเราวางมือถือตรงแล้วหรือยัง แบบนี้นะคะ เราก็สามารถกดถ่ายได้เลย กดไปก็ tele คูณ3แบบนี้ค่ะ สามารถกดถ่ายได้เลยนะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ 10 10จะสังเกตดูว่ามันจะสามารถซูมไปได้ไกลมาก แต่หลักๆแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ ก็คือ 3x ก็คือคูณ 3 นั่นแหละ กดได้เลย แล้วพอเวลาเรามาดูภาพนะคะ ที่เราถ่ายได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ปรับแต่งแสงอะไรเลยนะคะพอเวลาเรามาดู เห็นไหม ภาพมันจะสว่างมาก อันนี้มันกำลังประมวลผลอยู่นะคะ แล้วพอเวลาเราซูมเข้าไปนะคะ ภาพมันจะไม่แตก ขอบคุณค่ะ ภาพมันจะไม่แตกนะคะ แบบนี้เลย